สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์บริเวณสถานีรถไฟฟ้าจรัญสิบสามครับ กำลังพาทุกท่านไปดู ซอยพนิชธนหรือซอยจรัญสิบสามครับ หรือซอยผ่านถนนพาณิชยการธนบุรีครับ ตรงแยก พาณิชยการเดี๋ยวซ้ายครับตรงนี้พาดูถนน พาณิชยการธนบุรีหรือจรัญซอยสิบสามครับไปสิ้นสุดที่ถนนกาญจนาภิเษก เดี๋ยวพาดูเส้นทางกันครับตอนนี้ เป็นอย่างไรไม่ได้มานานแล้วครับซ้ายมือพาณิชยการธนบุรีซอยสาม ซอยห้า ครับ รถก็ไม่ค่อยมีครับตอนนี้ ดูเส้นทางมันไปเพลินๆครับ เส้นนี้ ไปเชื่อมต่อผ่านกับถนนราชพฤกษ์ ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งและไปออกนู่นเลยครับถนนกาญจนาภิเษก ถนนเส้นนี้เป็นถนนสองช่องการจราจรครับซ้ายขวาวิ่งสวนกัน ปกติซอยนี้รถจะเยอะ และมีซอยข้างๆซ้ายขวา หลายซอยหมู่บ้านเยอะ การจราจรจะคับคั่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีขวามือครับผ่านมาแล้ว เราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับศึกษาเส้นทางกันไปเรื่อยๆเผื่อท่านใดได้มีโอกาสได้มาเส้นนี้ ก็จะได้ทราบได้รู้กันครับ วันนี้อากาศ ไม่ร้อนข้างนอก ท้องฟ้าคลึ้ม เส้นนี้มีรถสองแถวครับ ขอแซงหน่อย ข้างหน้าขึ้นสะพานข้ามคลองครับ เป็นสะพานวัดวิจิตรการ นิมิตร ซ้ายมือ วัดวิจิตรการครับ ขวามือเป็นตลาดสดครับตลาดสด ตรงนี้เป็นแยกบางเสาธงครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือ ทางเข้าวิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี วัดบางแวกซ้ายมือครับ รถเข้า ไปทางถนนจรัญสนิทวงศ์ค่อนข้างเยอะ นี้เราขับขาออก นี่เป็นถนนบางแวกแล้วครับ ด้านขวามือบางแวกซอยหก ซ้ายมือบางแวก วัดตโนครับซ้ายมือเมื่อกี้นี้ซอยหก ตรงข้ามมาซอยหก บริษัทสี เจ บี พี ขวามือ ด้านขวามือเป็นตลาดสดครับ เส้นนี้มีตลาดเยอะ ข้างหน้าเป็นถนนราชพฤกษ์ครับตรงไปพุทธมณฑลสายหนึ่งเลี้ยวขวาไปถนนบรมราชชนนีเลี้ยวซ้ายไปถนนเพชรเกษมครับ เป็นทางสี่แยกข้างหน้า ตัดกับถนนราชพฤกษ์ ตรงนี้เป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงไฟเขียวครับเราขับตรงไปแต่ต้องระมัดระวังครับตรงนี้ มันจะเป็นทางที่วิ่งสวนกันดูครับ ขวามือทางเข้าวัดกำแพง วัดกำแพงครับ ขวามือไป วัดกำแพง ฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งขวารถค่อนข้างหนาแน่น รถเยอะครับ ข้างหน้าเป็นสี่แยก ต้องชะลอนิดนึง ปั๊มปตท.ซ้ายมือ ด้านขวามือจรัญการ์เด้นคอนโดมิเนียม ข้างหน้าถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ ตรงไป ด้านซ้ายไปถนนเพชรเกษมครับ ไปถนนกาญจนาภิเษกตรงไปครับ ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ตรงนี้ แยกวัดชัยฉิมพลีครับ เป็นไฟกระพริบ สีเหลืองกระพริบ ตลาดสดตลาดนัดวัดชัยฉิมพีครับละซ้ายมือ วัดชัยฉิมพีเข้าซ้ายมือครับ ตรงนี้เป็นทางโค้ง สะพานข้ามคลองลัด วัดฉิม ด้านซ้ายมือคิตตี้แคร์เนอร์เซอรี่โรงเรียนอนุบาลทอฟ้า เอาซ้ายมือวัดธรรมาสนักบุญเปโตร บริษัทจากัวครับขวาซ้าย ข้างหน้าครับพุทธมณฑลสายหนึ่งครับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเลี้ยวซ้ายไปถนนเพชรเกษม เลี้ยวขวาไปถนนบรมราชชนนีตรงไปถนนกาญจนาภิเษกครับไฟเขียว เราขับตรงไปครับ ไปทางถนนกาญจนาภิเษก สะพานข้ามคลองพญาราชมนตรี ซุ้มไผ่ ร้านอาหารซุ้มไผ่ครับซ้ายมือ ข้างหน้าใกล้ถึงแล้วครับถนนกาญจนาภิเษก เลี้ยวขวาตรงนี้ วัดครับวัดมะพร้าวเตี้ยครับไปทางขวามือเข้าขวามือ ด้านซ้ายมือบ้านพันนิกา ข้างหน้าครับถนนกาญจนาภิเษกไปถนนบรมราชชนนีเลี้ยวขวาไปถนนเพชรเกษมซ้ายไปถนนพุทธมณฑลสายสองตรงครับแต่ตรงนี้ต้องไปกลับรถครับเลี้ยวซ้ายกลับรถไม่มี จุดตัดตรงนี้ครับ ไปถนนบรมราชชนนีก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปกลับรถ ไปถนนพุทธมณฑลสายสองก็ต้องไปกลับรถก่อนครับ มาถึงถนนกาญจนาภิเษกแล้วครับ เลี้ยวซ้ายออก สำหรับคลิปนี้ผมพาทุกท่าน มาดูถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย สิบสาม จากต้นซอยมาจนถึงถนนบางแวกเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ